สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ มาชมเหรียญทรงแปลกๆนะครับ เหรียญหนึ่งครับของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นนะครับ นั่นก็คือเหรียญมหาโชคนะครับของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองครับ จะสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ คราวฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ขนาดเหรียญประมาณกว้าง สองจุดหก เซนนะครับเพื่อนๆนะครับเอ่อแล้วก็ถ้ารวมหูก็ด้วยด้วยนะครับ ก็จะกว้างประมาณสามเซนนะครับ ความหนาประมาณ สองจุดสาม มิลครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับเอ่อเป็นเหรียญทรงแปลกๆนี่ซึ่งบางท่านเรียกว่าเหรียญ ทรงแบบเหรียญดอกทานตะวันนะครับ บางท่านก็เรียกว่าเหรียญพระเจ้าสิบหกพระองค์ครับนี่นะครับที่ที่ว่าสิบหกพระองค์ก็ นับจำนวนกลีบนะครับ ทั้งหมดจะได้สิบหกกลีบพอดีครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับเหรียญที่ทรงแบบอย่างนี้เพื่อนๆนึกนึกถึงเหรียญอะไรครับ ถ้าเป็นยุคต้นๆเลยนะครับเหรียญที่ทรงแบบสิบหกกลีบเนี่ยผมว่า น่าจะเป็นที่หลวงพ่อแช่มแห่งวัดตะก้องนะครับฮะนั่นนะนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะมีสิบหกกลีบเหมือนกันนะครับนี่นะครับ นี่ครับ กลีบด้านข้างครับเป็นกลีบขยักขยักเงี้ยครับสิบหกกลีบครับเพื่อนๆนี่นะครับแล้วก็ เหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับด้านหน้าก็เป็นรูปหลวงพ่อเชิญนะครับท่านประทับนั่งขัดสมาธิอยู่บน บนแท่นนะครับก็มีข้อความว่ามหาโชคครับแล้วก็เห็นอะไรครับบนรูปข้างล่าง นี่คือนกนะครับเพื่อนๆนี่ครับนกครับเพื่อนๆท่านใดเอาเหรียญของตัวเองทรงอย่างนี้ขึ้นมาดูนะครับเพื่อนๆแล้วปรากฏว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกันนะครับใช่แล้วครับชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดสามเหรียญครับเพื่อนๆนะครับเหรียญมหาโชคเนี่ยครับจะทรงนกนะครับแต่มหาลาภจะเป็นทรงไก่ครับแล้วก็มหาเศรษฐีจะเป็นทรง ปลาครับเพื่อนๆนะครับเป็นชุดเหรียญมหาลาภมหาโชคมหาเศรษฐีครับเพื่อนๆนี่นะครับอย่างเหรียญมหาโชคนะครับคำโชคนะครับทรงไก่เออทรงนกนี่นะครับมหาโชคโชคลาภก็ต้องเป็นพระสีวลีครับเพื่อนๆนะครับส่วนเหรียญมหาลาภด้านหลังก็จะเป็นพระสังกัจจายครับนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นพระสังกัจจายนะครับส่วนเหรียญมหาเศรษฐีด้านหลังก็จะเป็นพระปิตตาครับเพื่อนๆนี่ครับอักขระยันต์รายละเอียดต่างๆจะเหมือนกันนะครับ ยันอิสวาสุนะครับแล้วก็มีตัวนะและอุณาโลมสามตัวนะครับ เนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับข้อความนะครับหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองอำเภอผักไห่นะครับจังหวัดอยุธยาสองร้อยปีครับรัตนโกสินทร์ก็จะสร้างปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับส่วนตรงนี้นะครับถ้าเป็นมหาโชคก็จะเป็นรูปของพระสีวลีนะครับนะฮะท่านมีเป็นเอตทัคคะนะครับในเรื่องของมหาเรื่องของโชคลาภนะครับ นั่นเองครับส่วนเหรียญมหาลาภนะครับจะเป็นพระสังกัจจายนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มหาเศรษฐีจะเป็นพระปิตตาครับเพื่อนๆนี่นะครับมีด้วยกันสามเหรียญครับทั้งชุดนี้นะครับ ท่านเพื่อนๆท่านใดนะถ้า ก็ถ้าไปเดินในตลาดก็อาจจะเจอเป็นมาเป็นแพ็กเกจทั้งสาม สามองค์เลยครับเป็นชุดมาพร้อมกล่องเป็นกล่องแบบข้างในเรียงกันด้วยพระอย่างนี้ครับสามองค์เลยครับเพื่อนๆนะครับกล่องเป็นกำมะหยี่บางทีก็เจอเป็นสีแดงบ้างนะครับบางทีก็เจอบางทีก็เจอเป็นสีเขียวบ้างก็มีครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัวเหรียญที่เจอในตลาดก็จะมีเนื้อผมเจอเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทองแดงกระไหลทองครับเป็นกระไหลทองแบบไม่ได้ชุบนิกเกิลมาก่อนนะครับนี่นะครับผิวกระไหลก็จะแห้งๆนะครับกระไหลแห้งๆตามอายุเมื่อจะสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับร่วมจะสิบ สี่สิบปีแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็บางทีอย่างเหรียญนี้นะครับผิวกระไหลก็เปิดนะครับเพราะว่าชุบบางๆครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ละเอียดนะครับ นี่ครับ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญปั๊มนะครับขึ้นรูปนะครับมีบล็อกด้านหน้าด้านหลังนะครับแล้วก็ ตัดขอบโดยการใช้ตัวตัดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก่อนจะเข้ารายละเอียดเหรียญเพิ่มเติมผม จะเล่าประวัติหลวงพ่อเชิญนิดนึงนะครับ ตัวหลวงพ่อเชิญนะครับท่านก็ได้ชื่อว่าเป็นเกจิชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับ ในยุคนี้เลยนะครับท่านนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่ง โด่งดังมากๆนะครับในพื้นที่จังหวัดนะฮะโดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็ท่านเป็นเกจิเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่ง ไปไปศึกษาหาความรู้มากๆนะครับเพราะว่าท่านมีอาจารย์ของท่านนี่ เก่งๆมากมายเลยครับอย่างเช่นว่าผม หลวงพ่อจงนี่ครับวัดหน้าต่างนอกนะครับหลวงพ่อเชิญไปศึกษาวิชาหัวใจราชสีมาครับนะครับแล้วก็ท่าน ศึกษาวิทยาคมนะด้านเมตตามหานิยมนะอักขระเลขยันต์นะครับวิชาท่านรัญญานะครับมาจากหลวงพ่อเพิ่มวัดโคกทองครับซึ่งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ของท่านนะครับ แล้วก็ท่านไปศึกษานะครับวิชาวิทยาคุณด้านคงกระพันเมตตาแคล้วคลาดนะครับมาจากหลวงพ่อหลวงปู่ศุขนะวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับนะครับแล้วก็ท่านศึกษาคาถาน้ำมนต์นะครับคาถายันก่อเพชรนะครับจากหลวงพ่อปานแห่งวัดบางน้ำบางนมโคครับเพื่อนๆนี่นะครับตามประวัตินะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีท่านยังศึกษาวิชาความรู้จากเกจิท่านอื่นๆอีกมากมายนะครับนะครับอย่างเช่นว่า นะครับท่านเคยไปช่วงที่เป็นโรคตาอักเสบนะครับท่านท่านได้เข้าไปกรุงเทพเพื่อรักษานะครับก็ได้ไปศึกษาวิชาความรู้มาจากหลวงปู่หลวงปู่ใกล้นะครับวัดหงส์รัตนารามบางกอกใหญ่ครับ นะครับแล้วก็ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ นะครับหลวงพ่อเชิญก็ไปศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณนะครับว่าด้วยสาขาเวชกรรมกับพระกับครูนบนะครับที่โรงเรียนประทีปตลาดพลูเป็นเวลาสองปีครับ นอกจากนี้ท่านก็ยังไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมมากับหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดในนะหลวงพ่อแจ่มวัดบัวหักนะครับแล้วก็หลวงพ่อแพรวัดกลางคลองครับนี่ครับ นี่ครับ ตามประวัตินะครับของหลวงพ่อเชิญนะครับ ตามประวัติเนี่ยท่านพื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดอ่างทองนะครับ เกิดในจังหวัดอ่างทองที่ในที่ในตระกูลกุดีสุขนะครับ ที่หมู่บ้านดงตาลตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ เมื่อวันศุกร์ขึ้นสิบขึ้นหนึ่งค่ำนะครับ เดือนหกปีมะแม่ตรงกับ เวลาทางสุริยคติก็คือ สิบสอง เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับโยมโยมบิดาชื่อเคลือบโยมมารดาชื่อนางโล่นะครับนะครับ มีพี่น้องร่วมบิดาบรรดาสามคนนะครับ ท่านเป็นคนโตและน้องฝาแฝดผู้หญิงสองคนนะครับ คือชื่อเจียมและจอมนะครับ แต่หลวงพ่อนี่พออายุได้ห้าขวบโยมบรรดาถึงแก่กรรมนะครับนะครับ พออายุได้แปดขวบโยมบิดาจึงพาท่านไปฝากไว้กับหลวงพ่อขาบวัดลือชัยที่ตำบลกุดีในอำเภอผักไห่ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของโยมบิดานะครับ เพื่อให้เราเรียนหนังสือนะครับ ก็ท่านก็ศึกษาอยู่กับหลวงพ่อขาบสองปีจนอ่านออกเขียนได้ครับ พอสมควรนะครับ หลวงพ่อขาบก็เห็นว่าท่านมีแววเป็นเป็นเด็กที่ฉลาดนะครับ ก็เลยพาพาไปฝากไว้กับ ครูบวรสังฆกิจนะครับ หลวงหรือหลวงพ่อเพิ่มวัดโคกทอง ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอเสนา ให้ศึกษาความรู้เพิ่มเติมครับนี่ครับ ก็หลวงพ่อเพิ่มนี่ก็เป็นเกจินะครับที่มีความเชี่ยวชาญทางวิปัสสนากรรมฐานนะครับนะครับ และก็สมถกรรมฐานแล้วก็ศีลาจาวัตรท่านเคร่งครัดมากนะครับ นะครับ แล้วนอกจากนี้ท่านก็ยังเชี่ยวชาญด้านแพทย์แผนโบราณ และก็เรื่องวิทยาคมขลังนะเนื่องจากว่าเป็นศิษย์หลวงปู่ศุขนะครับแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าแล้วก็หลวงปู่กลั่นวัดพระญาติครับ ครับชื่อเสียงของท่านนะครับ ก็จะ แก้คุณไสยนี่นะครับ และรักษาโรคภัยนะครับ ก็ตีคู่มากับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเลยครับ ซึ่งก็เป็นสหธรรมิกันครับที่โดยที่หลวงพ่อหลวงพ่อปานนะครับ ก็จะมีอายุมากกว่าท่านห้าปีครับ ซึ่งในสมัยนั้นครับหลวงพ่อปานท่านก็จะมาพักที่วัดโคกทองเสมอครับ ในปีสองสี่หกเจ็ดครับหลวงพ่อเซิร์ฟหลวงพ่อเพิ่มนะสร้างศาลาการประเรียนครับหลวงพ่อปานก็ยังมาช่วยยกเสาเอกให้ครับนี่นะครับ นี่ครับ ส่วนหลวงพ่อหลวงหลวงพ่อเชิญนะครับ ครับก็ หลังจากบรรพชาบรรพชาอุปสมบทนะครับ ก็อยู่รับใช้หลวงพ่อเพิ่มนะครับ อย่างใกล้ชิดนะครับ อ่าแล้วก็ พออายุได้สิบหกปีนะครับ นะครับสิบหกปีนะครับ ก็คือบรรท่านบรรพชานะครับคือเมื่อเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนครับพศสองสี่หกหกนะครับ โดยมีหลวงพ่อเพิ่มเป็นพระอุปัชฌาย์นะครับ แต่แล้วก็เมื่ออายุครบบวชจึงอุปสมบทต่อโดยได้มิได้ลาสิกขานะครับณพัทธสีมาวัดโคกทองในวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบครับมีพระอาจารย์องค์แรกคือหลวงพ่อขาบวัดลือชัยนะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อเพิ่มวัดโคกทองเป็นพระกรรมวาจารย์นะครับ และพระประหลัดแจ่มวัดโคกทองนะครับ พระประหลัดแจ่มวัดโคกทองเป็นพระอนุสาวนาจารย์ครับ วัดลือชัยนี่กับวัดโคกทองนี่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับเพื่อนๆห่างกันประมาณกิโลนะครับ อยู่เยื้องๆกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ครับ นี่ครับ ส่วนทางด้านวิชาความรู้นะครับหลวงพ่อเชิญนะครับ ก็ ศึกษาจนก็ได้จนได้เป็นนักธรรมเอกนะครับนะครับนักธรรมเอกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ในปี สองพันสี่ร้อย เจ็ดสิบแปด นะครับสอบได้นักธรรมเอกนะครับพร้อมกับได้รับการแต่งตั้งเป็นพระประหลัดนะครับ นะครับปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับรักษารักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโคกทองครับปี สองสี่เก้าสอง ก็ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโคกทองนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับเป็นเจ้าคณะตำบลกูดีกูดีนะครับและเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับปี สองพันห้าร้อยเก้า เป็นพระอุปัชฌาจารย์ครับปีปีหนึ่งหนึ่งก็เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีราชทินานามที่พระครูวิชัยประสิทธิคุณนะครับปีหนึ่งเจ็ดก็เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นโทครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มาปีสองสองครับเป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอกครับ ในปีสองสี่นะครับสำนักนายกนะครับได้ถวายพระพัดชั้นพิเศษในฐานะที่เป็นผู้อุปการะโรงเรียนวัดโคกทองบวรวิทยานะครับ แล้วก็ปีสามสองนะครับสมเด็จญาณนะครับทรงประทานพัดนะครับพัฒนา ที่มีผลงานดีเด่นแก่หลวงพ่อเชิญครับนี่ครับ ในคราวที่ท่านบวชเนรอยู่นะครับก็ได้ติดตามหลวงพ่อเพิ่มไป ไปซื้อซุงที่ชัยนาทนะครับแล้วก็ได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่ศุขนะครับซึ่งเป็นหลวงพระอาจารย์ของหลวงพ่อเพิ่มนะครับหลวงพ่อเชิญจึงได้ จึงโชคดีนะครับได้วิชามาจากหลวง ปรมาจารย์หลวงปู่ศุขอันเกรียงไกรมาด้วยครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ช่วงอุปสมบทในพรรษาแรกก็ไปกับแรกๆนะครับก็ไปฝึก ขึ้นพระกรรมฐานกับหลวงพ่อจงครับวัดนาต่างนอกครับ นะครับเดินทางไปไปมาอยู่หลายปีครับ ก็มีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับสหายทางธรรมของหลวงพ่อเพิ่มชอบมาพำนักที่วัดด้วยครับหลวงพ่อเชิญก็ฝากตัวเป็นศิษย์คอยปฏิบัติรับใช้ครับติดตามพายเรือไปส่งนะครับและและพักเรียนวิชาที่วัดบางนมโคเป็นประจำครับ แล้วก็ปีสองสี่เจ็ดสามนะครับหลวงพ่อเพิ่มก็พาท่านไปฝากตัวเป็นศิษย์พระอาจารย์อีกรูปหนึ่งก็คือหลวงพ่อกันวัดพญาตินั่นเองครับซึ่งขณะนั้นท่านก็ชราภาพมากแล้วครับ ในปีแปดสองก็อย่างที่บอกนะครับได้เข้ามากรุงเทพมาศึกษาวิชาเอ่อเอ่อกับหลวงปู่ใกล้นะครับนะครับแล้วก็วิชาแพทย์อะไรต่างๆนี้ครับมากมายเลยครับเพื่อนๆนะครับหลวงพ่อเชิญนะท่านมรณภาพมรณภาพลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับสิริอายุได้ เก้าสิบสาม ปีพรรษา เจ็ดสิบสาม ครับนี่ครับเพื่อนๆประวัติของท่านนะครับ นี้มาดูเหรียญกันบ้างครับเพื่อนๆท่านใดไม่ต้องการข้อมูลเรื่องเอ่อเรื่องเรื่องประวัตินะครับก็ข้ามมาดูตอนท้ายๆเป็นเรื่องของเหรียญนี่นะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับเหรียญนี้สร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับก็ปัจจุบันก็ร่วมจะ สี่สิบ ปีนะครับเหรียญก็สภาพกลางเก่ากลางใหม่นะครับอ่าเพื่อนๆสังเกตตัวกระไหลนะครับบางท่านบางบางเหรียญก็เป็นรมดำครับก็ต้องมีความแห้งนะครับถึงจะวาวก็ต้องแห้งๆพอสมควรแล้วนะครับเพราะจะสี่สิบปีแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับบล็อกด้านหน้าขึ้นรูปด้วยมือนะครับเพื่อนๆนี่นะขึ้นรูปด้วยมือนะครับ แต่เห็นรายละเอียดต่างๆคมชัดนะครับผิวตึงเรียบตามสไตล์เหรียญปั๊มนะครับเพื่อนๆตึงเรียบนะตามสไตล์เหรียญปั๊ม จะเห็นเส้นขนมงขนแมวต่างๆนะฮะตาม ร่องรอยต่างๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับอย่างอย่างตรงต่างนี้ครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ นี่ครับ แท่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆถ้าส่องดีๆก็จะเห็นการขึ้นรูปนะขึ้นรูปของตัวแท่งนะครับตรงนี้เห็นเส้นขอบคมๆอย่างนี้นะครับที่ที่ขอบนะทั้งบนทั้งล่างนะครับนี่เส้นขอบคมๆนะครับ ใบหน้าของท่านคมคมชัดนะครับต้องคมชัดนะครับคมชัด รายละเอียดพวกพวกผ้าสังฆาตินะครับจีวรนะครับ ริ้วพวกนี้ครับคมชัด ตึงคมชัดนะครับลักษณะมัดกล้ามอย่างนี้ครับตรงแขนนะครับ การประสานของมือนะฮะเรียบร้อยคมชัดเป็นแท่งคมชัดนะครับพวกนี้ครับ สบงรายละเอียดสบงต่างๆพลิ้วเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็พวกขอบนะครับพวกขอบนี่ กรอบเหรียญนะครับจะมีกรอบ กรอบบนกรอบล่างด้วยเหมือนลักษณะเป็นแบบยันเกาะเพชรนะครับคุ้มครองล่างนะครับนี่ครับเพราะท่านศึกษามาจากหลวง หลวงพ่อปานนั่นเองครับแล้วก็ด้านนอกจะมีเส้น สองเส้นนะเส้นกรอบรูปนะสองเส้นนะครับ เป็นแท่งคมชัดครับเพื่อนๆนี่นะครับถ้าส่องดูก็จะเห็นร่องรอยการขึ้นรูปนะครับของเหรียญนะเป็นเส้นซ้อนๆคมๆครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับขอบพวกนี้เหมือนกันนะครับขอบกลีบทานตะวันนะครับจะมียกขอบเป็นเส้นนูนหนาคมชัดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เส้นนูนหนาคมชัดครับ นี่นะครับลักษณะตัวหูเหรียญครับเป็นตาไก่ครับเจาะหูเหรียญเกือบเต็มครับเห็นร่องรอยขอบเห็นนิดๆนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับ ห่วงนะครับลักษณะของห่วงเก่านะครับสีสีผิวเหรียญเนื้อโลหะต้องใกล้เคียงกันนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ดูด้านหลังครับลักษณะรูเจาะเหรียญครับเรียบร้อยนะครับมีการพิ้นให้เห็นนิดๆนะครับมีการพิ้นให้เห็นนิดๆเป็นธรรมชาติไม่มีร่องรอยการถอดบล็อกออกนะครับนี่ครับ ขอบข้างมีการยกขอบนิดนึงเหมือนกันนะครับแต่ยกขอบแบบตื้นๆหนาๆนะครับเพื่อนๆนะครับเห็นร่องรอยของตัวเหยียบเหรียญนะครับตึงผิวจะตึงๆเรียบๆนะครับตึงๆนะครับ นี่ครับขอบของนี่คือร่องรอยตัวเหยียบเหรียญนะครับ นี่นะครับตัวตัวนี้นะครับขอบนอกของตัวเหยียบเหรียญนะครับนี่นะครับขอบนอกตัวเหยียบเหรียญมีให้เห็นนะครับนี่ครับเส้นพวกนี้ครับ นิดๆนะครับ แล้วก็ลักษณะการปลิ้นนะจะเป็นจะปลิ้นเยอะตรงบริเวณปลายปลายของ เอ่อ ดอกทานตะวันนะครับเนี่ยอย่างบริเวณนี้ครับเห็นชัดนะครับนี่ครับแล้วก็ด้าน ด้านนี้ก็มีให้เห็นนะครับนี่ครับนี่นะครับ นี่ครับตรงนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆนะครับที่ปลายๆนี่ครับซึ่ง ตัวเหยียบเหรียญจะไปไม่ค่อยถึงนะครับ นะเลยพื้นที่ยังมีให้ตัวตัดตัดโลหะแล้วโลหะมีโอกาสยืดได้เยอะนะครับบริเวณนี้ครับ มีร่องรอยนะครับแต่ค่อนข้างตัวเหยียบเหรียญค่อนข้างกลึงมาค่อนข้างเรียบนะครับเพื่อนๆนะครับ ตัว องค์พระสีวลีนะครับจะเห็นเป็นเส้นคมๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆถ้าถ้าส่องดูจะเห็นเป็นเส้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 นเล็กๆที่ผิวผิวผิวเหรียญข้างๆกับตัวองค์พระนะครับเพื่อนๆท่านประทับยืนอยู่บน อาสนะนะครับ มือขวาก็ถือเป็นไม้เท้านะครับ นี่ครับมีมือซ้ายก็ถือกลดนะครับแล้วก็มี นะครับ บาตรนะครับ อุปกรณ์ของพระนะครับย่ามนะครับ นี่นะครับรายละเอียดเส้นต่างๆคมชัดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตัว นะเอตัวอิสวาสุนะครับขึ้นรูปด้วยเครื่องนะครับเป็นจะเป็นแท่งคมเรียบนะครับแท่งเรียบ เป็นแท่งขึ้นตรงๆมาเลยนะครับนี่ครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ ตรงนี้จะเห็นร่องรอยการยืดของโลหะมีให้เห็นที่ขอบๆนะครับเพื่อนๆจะมีร่องรอยการการยืดของโลหะ ออกมานิดๆครับที่ขอบๆครับเพื่อนๆบล็อกแม่พิมพ์อย่าลืมนะครับมีด้วยกันสามบล็อกนะครับบล็อกด้านหลังนะครับก็คือหลังเป็นพระศิวลีนะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับแล้วก็เป็นพระปิดตาครับเพื่อนๆนี่นะครับแต่รายละเอียดต่างๆเหมือนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสามบล็อกนะครับนะครับถ้าศิวลีก็เป็นทรงนกอย่างนี้นะครับเป็นมหาโชคนะครับถ้าเป็นสังกัจจายก็จะเป็นมหาลาภนะครับทรงไก่นะครับแล้วก็เป็นด้านหลังปิดตาก็ด้านหน้าจะเป็นเขียนว่ามหาเศรษฐีครับนะครับมหาเศรษฐีทรงป่าครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับเพราะว่าท่านก็เป็นลูกศิษย์นะครับสายสายตรงครับของหลวงพ่อปานแห่งวัดบางนมโคนั่นเองครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ได้มาเหรียญหนึ่งก็เลยเอามาไลฟ์เพื่อนๆได้ลองรับชมกันนะครับเพื่อนๆท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็มาเปรียบเทียบผมได้ครับโอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ